คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนคนหนึ่งที่มีผลทางใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คน
สวัสดีค่ะ จอยค่ะ นิชมนทองรอด ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ธนาคารออมสินภาค 17 ในตำแหน่งพนักงานสนับสนุนธุรกิจค่ะ
เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้อง
สวัสดีครับเสี่ยครับเลสวนศรีวัชรินทร์ปัจจุบันทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครศรีธรรมราชครับตำแหน่งวิศวกร
จบแล้วที่สองหา ได้มาพบ
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ได้เปิด Facebook นะครับให้ผมดูว่าเนี่ยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ยังโสดเหมือนกันก็ผมก็เห็นรูปโปรไฟล์ก็ โอเคก็ หน้าตาพอไปได้หุ่นก็โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
เหรอ
ลองให้เพื่อนนัดเจอกัน
อืม
ที่ร้านน้ำชาแห่งหนึ่ง
คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ
ก็อย่างที่บอกว่าเจอกันร้านน้ำชา วันนั้นคือไม่ได้ตั้งใจจะนัดเจอหรอก เพราะว่าเราก็ไปลองชุดเพื่อที่จะไปเป็นพิธีกรให้งานเพื่อนงานแต่งค่ะ และทีนี้แม่ของเพื่อนนั่นแหละค่ะ บอกว่าเนี่ยโทรตามเขามาสิโทรตามพี่เสียมาด้วยดีมากินน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจ
ช่วงแรกก็มีการคุยไลน์กันปกติเหมือนวัยรุ่นทั่วไปใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆสนิทสนมกันไปเรื่อยๆจน มีการไปรับไปส่งตอนเย็นหลังเลิกงานใช่ไหมครับ ก็ไปทานข้าวกันบ้างอะไรบ้าง จนได้สนิททำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ
ฉันคุ้มคุ้มกับการรอคอย เหนื่อยไม่
สรุปว่าวิธีการจีบของเขาคือจะ
คนขับรถ
เป็นคนขับรถเป็นหลัก <laughs> ก็คือจะดูแลในเรื่องของการกลับบ้านแล้วก็พาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเรายังไม่เคยเจอนะ เหมือนในชีวิตของเราเรายังไม่เคยมีแฟนที่แบบคอยดูแลดีอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่าเราก็เลยคิดในใจว่าเออผู้ชายคนนี้เขาดูแลดีอ่ะ มารับมาส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ก็โอเค ก็จากที่เจอครั้งแรก ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่พอต่อไปผ่านไปเรื่อยๆ เขาเป็นอย่างนี้สม่ำเสมออย่างนี้ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจขึ้นมานิดนึงค่ะ
จากที่ว่าเราได้ คุยกัน 4-5 เดือนศึกษาดูใจกันมาประมาณนิดนึงนะครับก็ในช่วงเวลา
อ่า
4-5 เดือนนั้นผมเองก็เป็นตัวของตัวเองนะครับในทุกๆเรื่องนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มจีบเขา 4-5 เดือนนั้นเราก็ไม่ได้มีช่วงโปรโมชั่นนะครับเราก็เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่เริ่มต้น จนรู้สึกทำให้ผมรู้สึกว่า ในเมื่อเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาก็เป็นตัวของตัวเองดีนะครับทุกอย่างมาลงตัวแล้วก็คิดว่าเราสองคนน่าจะถึงเวลาที่จะต้องคบกันแบบจริงจังดูถามว่าขอแต่งงานได้ยังไงใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรพิเศษหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้นนะครับก็
เหมือนเดิมค่ะไม่หวาน
เหมือนกับขับรถไปไหนสักที่หนึ่งครับก็มีการคุยกันระหว่างผมกับจอยก็
อืม
คุยมาว่าเออเจอ แต่งงานได้แล้วมึง <laughs> ลูกซอกลูกซ่าเพื่อนลูกซอกลูกซ่าหมดแล้ว
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่า น่าจะถึงเวลาที่เราจะขอแต่งงานกัน
ก็เคยบอกกับเขาว่าเราเหมือนยังไม่พร้อมแล้วเขาบอกว่าคำว่าพร้อมคือเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่า ก็แบบเออเอาพร้อมก็พร้อม <laughs> หรือว่ายังไง
ถ้า อืม ถ้าเราพร้อมไม่ได้แต่ง
เออเขาจะพูดอย่างเงี้ยพร้อมไม่ได้แต่งคือมันไม่พร้อมจริงๆมันก็จะมีเรื่องนู่นนี่นั่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่า อ่ะในเมื่อเขาพร้อม
อืม
เราก็พร้อมก็ได้อ่ะก็เลยอ่ะเนียนๆไปก็คือแต่งก็แต่งอ่ะ
ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้อง
ก็ที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้ไปก็ จะเป็นแบบนั้น จะเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ จะดูแล จอยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะส่วนตัวจอยอะค่ะไม่มีคำมั่นสัญญาอะไรกับเขาเพราะจอยรู้สึกว่าคำมั่นสัญญามันรู้สึกว่ามันเป็นความคาดหวังและเราก็กลัวการผิดหวังแต่เราจะ ให้ดูใน ชีวิตประจำวันของเราคือให้ดูปัจจุบันเราอยากจะใช้ชีวิตระหว่างทางให้มีความสุขในทุกๆวันโดยที่ไม่ต้องรู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงไม่คาดหวังกับอนาคตว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะต้องไปตามสายนี้นะแต่อยากให้ดูระหว่างทางของเราเราจะทำตัว ให้เห็นมากกว่าการที่เราจะพูดแล้วเราก็จะดูแลเธออย่างเงี้ย เหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยเหมือนเดิมแล้วก็เสมอไป
ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน อยากจะใช้กับเธอ อยากจะใช้กับเธอ